สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะเป็นคำถามคำตอบกรณีต่างๆ ตอนที่ 3 ที่เคยมีผู้สอบถามมา ดังนี้ครับ คำถาม ระยะนี้จะได้โยกย้ายหรือเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ ผู้ถามมักเป็นข้าราชการ คำตอบ จะใช้วิธีการดูดวงชะตาเดิม ประกอบกับดาวจร ถ้าดาวพฤหัส5จรสัมพันธ์ลัคนา แปลว่าผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจเหนือกว่า จะมีความเมตตาให้ความช่วยเหลือดี จะมีความราบรื่นในหน้าที่การงาน ยิ่งดาวพฤหัสจร มีคุณภาพดีก็ยิ่งมีโอกาสมาก เพราะแสดงว่าผู้ใหญ่ เป็นผู้ที่มีอำนาจมาก คือมี power มาก และดูว่าดวงชะตาในช่วงนั้น มีความเข้มแข็งเพียงใด โดยดูดาวตนุลักษณ์จร ว่าในช่วงนั้นมีคุณภาพเป็นอย่างไร รวมทั้งความสัมพันธ์กับดาวจรด้วยกันเอง และดูดาวร้ายให้โทษอื่นๆประกอบด้วย เช่นถ้ามีดาวราหู8จรสัมพันธ์ลัคนาอยู่ด้วย ก็แสดงว่าจะมีความเดือดร้อนยุ่งยาก ในการแต่งตั้งโยกย้ายหรือเลื่อนตำแหน่ง ก็ต้องพิจารณาประกอบกัน ว่าดาวใดจะให้คุณให้โทษรุนแรง หรือหนักเบากว่ากัน ดาวมฤตยูศูนย์ ก็มีส่วนทำให้มีการแปรปรวน ทำให้ผิดคาดหรือไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ก็เป็นได้ ในวงเล็บถ้าจรมาสัมพันธ์ลัคนา และถ้ามีข้อมูลประกอบด้วยว่า มีคู่แข่งหรือไม่ มีกี่คน ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะดวงชะตาแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ดวงชะตาคนอื่นอาจจะดีกว่า หรือด้อยกว่าณเวลานั้น ทั้งดวงชะตาจรและพื้นดวงเดิม เพื่อพิจารณาว่าใครจะเหนือกว่าใคร ถ้าไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ ก็ควรพยากรณ์ว่ามีโอกาสมากหรือน้อย เพียงใดเท่านั้น คำถาม ใครจะเป็นผู้ชนะการเลือกตั้ง นายก ประธานาธิบดี สสหรือผู้นำองค์กร คำตอบ ก็ใช้หลักการเช่นเดียวกัน แต่จำเป็นต้องค้นหาประวัติ วันเดือนปีและเวลาเกิดของแต่ละคน เพื่อนำมาผูกดวงชาตาและวางลัคนา แล้วพิจารณาเปรียบเทียบกัน ถ้าไม่ทราบเวลาเกิด ก็ต้องใช้ข้อมูลนิสัยส่วนตัวและประวัติ ที่ปรากฏในสื่อต่างๆ นำมาเป็นแนวทางทำนายลัคนาก่อน ว่าควรจะอยู่ราศีอะไร แล้วพิจารณาไปตามลำดับ แต่ในกรณีนี้ ควรดูความเข้มแข็งของดวงชาตา เป็นอันดับแรก เพราะดาวพฤหัสห้าหรือผู้มีอำนาจเหนือโดยตรงคือประชาชน ซึ่งมีความหลากหลายไม่ชัดเจน และดาวพฤหัสห้าในกรณีนี้ จึงเป็นเพียงแค่ความราบรื่นโดยทั่วๆไปเท่านั้น ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้ชนะการเลือกตั้ง ต้องเปรียบเทียบความเข้มแข็ง ของดวงชะตาแต่ละคน ว่าใครจะเข้มแข็งกว่ากัน ถ้าเข้มแข็งไม่แตกต่างกันมาก ก็ต้องพิจารณาดาวอื่นๆ และข้อมูลอื่นๆประกอบ เช่นดาวเสาร์7 ราหู8และมฤตยู0รวมทั้งข้อมูลพรรคการเมือง ผู้สนับสนุน กระแสสังคมและข้อมูลเบื้องลึก ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องใช้ประสบการณ์ในการพิจารณามากพอสมควร แต่อย่าลืมว่าการพิจารณาในเรื่องนี้ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการใช้ การคาดคะเนลัคนาของแต่ละคน ว่าควรจะอยู่ที่ราศีอะไร ดังนั้นความผิดพลาดในเรื่องลัคนา ของคนใดคนหนึ่ง ก็อาจส่งผลให้เกิดการพยากรณ์ผิดพลาดได้ทั้งหมด เพราะเป็นการพยากรณ์เพียงแค่ประเด็นเดียว คือว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ในเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริง เมื่อ10 กว่าปีก่อน ที่โหรทุกคนทุกสำนัก ต่างฟันธงว่า คนที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี คือจุดจุดจุดในวงเล็บขอไม่เอ่ยชื่อ มีโหรเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่พยากรณ์กลับกันกับคนอื่น ภายหลังผลออกมาเป็นตรงข้าม กับโหรทุกสำนัก ส่งผลให้โหรเพียงคนเดียวที่พยากรณ์ถูกต้อง ได้มีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงบัดนี้ ภายหลังพบว่าการคาดคะเนลัคนา ของโหรคนดังกล่าวในครั้งนั้น แตกต่างจากโหรทุกสำนัก ที่พยากรณ์ผิดพลาด คำถาม กิจการการค้าหรือหน้าที่การงาน ช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ผู้ถามมักเป็นพ่อค้าผู้ประกอบกิจการและข้าราชการ คำตอบ ในกรณีนี้ต้องดูภพกรรมเป็นหลัก เพราะเป็นภพที่เกี่ยวกับหน้าที่การงาน โดยดูว่าดาวจรในช่วงนั้น มีดาวมฤตยู จรมาสัมพันธ์กับภพกรรมหรือเปล่า เพราะย่อมส่งผลให้หน้าที่การงาน หรือกิจการมีการแปรปรวน อาจมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพ โดยดูเปอร์เซ็นต์ความสัมพันธ์ ตามหลักกลุ่มเล็งโยกตรีโกณประกอบด้วย ดาวต่อมา ก็คือดาวเสาร์ ถ้าดาวเสาร์จรเข้าภพกรรมะ เจ้าชะตาจะต้องทำงานหนัก หรือมีปัญหายุ่งยาก ในเรื่องหน้าที่การงานหรือกิจการ ดาวต่อมา คือดาวราหู จรเข้าภพกรรมะ จะทำให้มีปัญหายุ่งยากเดือดร้อนรำคาญ ในเรื่องหน้าที่การงานหรือการประกอบอาชีพ อาจเป็นคดีความเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน หรือการประกอบอาชีพก็ได้ ถ้าดาวพฤหัสจรเข้าภพกรรมะ การประกอบเรื่องอาชีพจะราบรื่นดี มีคนคอยช่วยเหลือ โดยทุกกรณีจะต้องคำนึงความหนักเบา ตามเปอร์เซ็นต์การกุมเล็งโยกตรีโกณ และทุกครั้ง จะต้องพิจารณาความเข้มแข็งของดวงชาตาจร ของเจ้าชาตาณเวลานั้นประกอบด้วยเสมอ ถ้าดวงชาตาเข้มแข็ง แม้มีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานหรือกิจการ และมีดาวพฤหัสจรสัมพันธ์ลัคนา ก็จะทำให้เจ้าชาตามีความราบรื่น ผ่านพ้นไปด้วยดี แต่กรณีที่ดาวพฤหัสจรสัมพันธ์ลัคนา ก็ย่อมไม่สัมพันธ์กับภพกรรมะ จึงต้องพิจารณาแยกส่วนกันว่า เจ้าชาตาราบรื่นดี แต่หน้าที่การงานหรือกิจการไม่ราบรื่น หรือเจ้าชาตาไม่ราบรื่น แต่หน้าที่การงานไม่มีปัญหา ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ซับซ้อน ต้องพิจารณาแยกแยะให้ดี คำถาม ความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไร เป็นคำถามที่คนส่วนใหญ่มักจะชอบถาม คำตอบ การตอบในเรื่องความรัก เป็นเรื่องที่ไม่สามารถตอบได้โดยตรง เพราะความรัก ไม่มีดาวดวงใดที่จะอธิบายได้ โดยใช้ดาวเพียงดวงเดียว การตอบโดยทั่วไป จึงมักใช้ภพปัตตนิในการพิจารณา เพราะเป็นภพเกี่ยวกับคู่ครอง หรือเพศตรงข้ามโดยตรง ให้ดูว่าดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิ ในขณะนั้นจรไปอยู่ที่ภพใด มีคุณภาพเป็นอย่างไร ถ้ามีคุณภาพดี ก็แปลว่า คู่ครอง หรือหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ในวงเล็บที่สนใจหรือเกี่ยวข้อง มีความเข้มแข็งอาจแปลว่าความรัก ราบรื่นดีก็ได้ ต้องพิจารณาต่อว่าจรไปอยู่ภพใด ถ้าจรไปอยู่ในภพอริมรณวินาศ หรือภพที่ไม่สัมพันธ์กับลัคนา ก็ใช้ความหมายของภพนั้น ประกอบใส่เข้าไป เป็นต้นว่าระยะนั้นได้ห่างหายไป หรือขาดการติดต่อแต่ก็ยังดีกันอยู่ หากจรสัมพันธ์ลัคนา ก็แปลว่ายังมีการติดต่อกัน ตามความหมายของภพที่อยู่นั้นเช่นกัน เช่นมากุมหรือเล็งลัคนา ก็แปลว่าระยะนั้นคู่ครองหรือเนื้อคู่ ได้มีโอกาสพบกัน สัมพันธ์กัน หรือความรักราบรื่นดี ได้พบปะกัน ส่วนความราบรื่นหรือมีปัญหา อย่างไรหรือไม่ ก็ต้องดูดาวจรอื่นๆ พิจารณาประกอบตามหลักทั่วไปเสมอ อันหนึ่งดาวศุกร์มีความหมายโดยตรง หมายถึงกำหนัดความใคร่ ดังนั้นกรณีที่ดาวศุกร์จร มีคุณภาพดีและสัมพันธ์ลัคนา อาจแปลว่าช่วงเวลานั้น เจ้าชะตามีกำหนัด หรือความใคร่ขึ้นสูงตามธรรมชาติ โดยเป็นข้อสังเกตจากโหรรุ่นเก่า ซึ่งอาจารย์คนที่สองของผมได้เคยกล่าวไว้ คำถาม คู่ครองมีรูปร่างผิวพรรณเป็นอย่างไร เป็นคำถามที่ผู้คนมักชอบถาม คำตอบ ในเรื่องรูปร่างของคู่ครอง ตำราในสมัยก่อนจะดูดาวในภพปัตตนิ ว่าเป็นดาวอะไร ก็ทายไปตามความหมายของดาวนั้น แต่ข้อมูลของผม พบว่ามีความแม่นยำน้อยมาก ไม่อาจใช้เป็นหลักในการพยากรณ์ได้ แต่ก็มีข้อสังเกตที่ค่อนข้างชัดเจน คือกรณีที่มีดาวราหูลอยอยู่ในภพปัตตนิ คู่ครองมักเป็นหญิงม่ายหรือพ่อม่ายที่มีอายุมากกว่าหรือมีตำหนิอะไรสักอย่าง คำถาม จะได้คู่ครองที่ดีหรือเปล่า จะอยู่ด้วยกันได้ยืนนานขนาดไหน คำตอบ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความแม่นยำถูกต้องที่สุด ก็คือดูว่าเจ้าชะตาและคู่ครอง จะเข้ากันได้ดีหรือไม่ ดีแบบไหนและจะมีปัญหาขัดแย้งกันหรือไม่ โดยดูว่าดาวกุมลัคนากับดาวเล็งลัคนา คือดาวลอยในภพปัตตนิ เป็นดาวคู่มิตร คู่ธาตุคู่สมพลหรือคู่ศัตรูกันอย่างไร ก็พิจารณาไปตามความหมาย ของดาวคู่นั้นเป็นต้นว่า เป็นดาวคู่มิตรกันก็จะเข้ากันได้ดีที่สุด เป็นคู่ครองลักษณะเพื่อนหรือมิตรสนิท ถ้าเป็นดาวคู่ธาตุก็จะเข้ากันได้ดี เพราะเป็นคนธาตุเดียวกัน หรือเป็นคนประเภทเดียวกัน เช่นดาวพุธกับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำ ก็จะเป็นคนอ่อน คือละเอียดอ่อนกับอ่อนไหว ประเภทเดียวกัน ถ้าเป็นดาวคู่สมพล ก็จะเข้ากันได้ดี ถ้าได้ร่วมกันทำงานหรือประกอบอาชีพ ก็จะส่งเสริมกัน ทำให้ทำได้ดี หรือมีกำลังขึ้นทั้งคู่ ถ้าเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ก็จะขัดแย้งกันตลอด ทำให้บั่นทอนซึ่งกันและกัน แต่ก็เป็นคู่กันได้ในลักษณะคู่ขัดแย้ง แม้จะมีปัญหา ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ชีวิตไม่ราบรื่นนัก ถ้าดาวไม่เป็นคู่อะไรต่อกัน หรือภพใดภพหนึ่งไม่มีดาวลอยในภพ ก็แปลว่าเป็นกลางกลางไม่มีผลในเรื่องคู่โดยตรง ทั้งหมดนี้ เป็นการพยากรณ์จากดวงชาตาของเจ้าชาตา แต่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น แต่ในกรณีที่มีแผ่นดวงชาตาของคนทั้งคู่ มาพิจารณาพร้อมกัน ก็สามารถพยากรณ์ได้อย่างละเอียดมากขึ้น โดยพิจารณาลัคนาราศีของคนทั้งคู่ ว่าสัมพันธ์กันหรือเปล่า ถ้าลัคนาอยู่ราศีตรงข้ามกัน จะเป็นคู่ที่ดีที่สุดถูกโฉลกกันที่สุด ในวงเล็บแต่ก็ต้องพิจารณา ในเรื่องดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลคู่ศัตรู ดังกล่าวข้างต้นประกอบด้วย ถ้าลัคนาอยู่ราศีที่สัมพันธ์กัน ก็จะเป็นคู่ที่ดีเช่นกัน ถูกโฉลกกันเป็นอันดับรองลงมา ถ้าลัคนาอยู่ราศีเดียวกัน ก็จะเป็นคู่ที่ดีถูกโฉลกกันเช่นกัน แต่มีข้อเสียก็คือ จะเป็นคนประเภทเดียวกัน เป็นต้นว่าราศีเมษกับราศีเมษ หรือพิจิกกับพิจิก จะเป็นคนตรงแข็งเจ้าเหตุผลด้วยกันทั้งคู่ อาจขัดแย้งกันในเรื่องการใช้เหตุผลของตัวเอง และไม่มีใครยอมใคร หรือราศีกุมคือคนดื้อ ความลุ่มหลงหรือเล่ห์เหลี่ยม กลโกง ทั้งคู่อาจลุ่มหลงอะไรพร้อมกัน หรือเป็นคนโกงด้วยกันทั้งคู่ ไม่มีใครคอยทัดทานหรือเตือนกันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงดาวจรให้โทษ ก็จะได้รับโทษพร้อมกัน บางครั้งจึงกลับเป็นผลเสีย แต่ถ้าลัคนาอยู่ในราศีที่ไม่สัมพันธ์กัน แม้จะไม่ถูกโฉลกกัน แต่ถ้าดาวกุมลัคนาไม่เป็นคู่ศัตรูต่อกัน ก็เป็นคู่กันได้ แม้จะอยู่ในภพอริมรณวินาศต่อกัน ก็ใส่ความหมายของภพเข้าไปเท่านั้น แม้ชีวิตจะไม่ราบรื่นนัก ซึ่งเป็นคู่ที่พบเห็นได้โดยทั่วไป เพราะชีวิตคนมีได้ทุกรูปแบบ ไม่ได้จำเพาะอยู่แต่เพียงรูปแบบใด รูปแบบหนึ่งเท่านั้น คำถาม คู่ครองอาศัยอยู่ทางทิศไหน คำตอบ แต่เดิมในเรื่องนี้ มักมีการทำนายเป็นการทั่วไป แต่ในปัจจุบันพบว่าบ้านเมืองเจริญขึ้น การทำนายจึงขาดความแม่นยำ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจน เช่นคนอยู่ทางตอนใต้สุดของประเทศ หรือเป็นเกาะ จะไม่สามารถทำนายว่า คู่ครองอยู่ทางทิศใต้ ซึ่งเป็นทะเลหรือมหาสมุทร ส่วนบนสุดทางทิศเหนือ ที่เป็นทะเลหรือดินแดนรกร้างหนาวเย็นก็เช่นกัน ทำให้เป็นข้อจำกัดในการพยากรณ์อย่างหนึ่ง คำถาม คู่ครองเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า คำตอบ ในสมัยก่อนมีการใช้ดาวราหู แทนชาวต่างชาติต่างภาษา แต่ข้อมูลของผมพบว่ามีความแม่นยำน้อยมาก เพราะในปัจจุบันการเดินทางสัญจรไปมาสะดวก การพบปะกับชาวต่างชาติถือเป็นเรื่องปกติ การได้คู่ครองเป็นชาวต่างชาติ ก็เป็นเรื่องง่ายกว่าในสมัยก่อนเป็นอันมาก โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ